สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอย วี ไอ พี ครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่สองเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
สี่
<coughs> โอ้ยอ่ะมาเบิ่งกันครับ
แปดห้า
เรียบร้อยแล้วครับ
พีไอพี
เกณฑ์มาเรียบร้อยแล้วอ่ะเลขวิ่งเลขชี้เป้าครับมาเบิ่งกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยนะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แม่ย่าเพื่อทำคลิปใหม่ๆมาให้พิจารณาเป็นแนวทางให้เบิ่งกันครับผม
ตัวแนมเห็นเจ็ดหก สี่สี่เจ็ดหกในนี้มันมีศูนย์ในนี้ไม่มีศูนย์เอาศูนย์เก้าไปให้เอาไม่ได้หกหาให้เขาเจ็ดนี่ตัวมันออกเก้าเจ็ด
หกตัวครับหกตัวเรียบร้อยครับสามแถวเกณฑ์อ่ะมาเบิ่งแถวแรกครับ มีตัวหนึ่งครับมีศูนย์เก้าแถวสองครับมีสองตัวมีสี่ห้ากับหกห้าแถวสามครับมีห้าสองสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดหกอ่าเลขวิ่งครับมีเก้ากับเจ็ดเพิ่นว่าอ่ะโชคๆนั้นลำๆรวยๆครับกดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ย่าโชคดีสุขสุขคนครับมันมานครับ สวัสดีครับ